เสียงนกกะแจ้วแจ้วแจ้ว นี่ดงนี่สวยๆ เลยอ่อนๆ ป๊าด เดินงงอยู่ดงผักกูดสวยๆ โอ้ย คืองามแท้ งามจนบ่อยากเก็บจังซี่ล่ะ เขาได้มาเอาย้อนงามบ่อยากเก็บนี่ล่ะ ป๊าด สะออน มันงามเนาะ
งาม
พี่แม่ ป๊าด ยามเพิ่นแตกออก งามปานนี้เฮาสิใจร้ายเก็บอยู่ติ โอ้ย สวย สวย สวยขนาดเลย
ดีใจหลาย
มึงกกเพิ่น
นี่เขายังอ่อนอยู่นะคะทุกคน อวบๆ
ฉันเอายอดใหญ่ๆ อ่อนๆ นี่ดอก งาม ทั้งงามทั้งสวย งามกับสวยบ่แม่นอันเดียวกันติ
ปีหน้าทิพย์จะพาทุกคนมาเก็บตั้งแต่ตอนที่เขาโผล่ขึ้นมาเลยนะคะทุกคน ปีนี้เรามาเจอช้าไปนะคะ ปีนี้เรามาเจอช้าไป มาช้าเกินไปนะคะ
สวย งามพี่น้อง เสียงนกกะแจ้วแจ้วแจ้ว บ้าคือดังเปาะดีแท้ มียอดมันสิเป็นตะแกรง จะไปลวกกินกับป่น นี่เด้ อันต้นนั่นเขาเจ้าเอิ้นผักอีหยังเกาะ ผักนอก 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 ยอดสะเดาอ่อนๆ มันยอดอ่อนงามงาม รับประกันแล้วอันบ่ขมหลาย <laughs> อย่างซิม <laughs> ชิมก่อนเก็บ
แต่ว่าอีกเป็นวิดีโอ
จ้า พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ผักสะเดาที่แม่น้องเอมิลี่ลวก แล้วก็ผักกูด มากินกับลาบหมูจ้า มาเด้อ มากินกับแม่น้องเอมิลี่จ้า แซ่บๆ ผักกูดจ้ะพี่น้อง แม่น้องเอมิลี่จะต้มใส่เกลือกับเนยนำจ้า มันจะได้หอมๆ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่พาไปเก็บผักกูด เก็บมาแล้วแล้วแม่น้องเอมิลี่ก็มาลาบหมู ลาบหมูกินกับผักกูดจ้า ขาตั้งกล้องเสียพี่น้อง ลืมอยู่สวนจ้ะ ผักกูดลวกใส่เนยจ้ะ อันนี้ผักสะเดา คุยกับลาบหมูเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ผัก เข้ากันค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า เข้ามากดซับสไครบ์ กดติดตามแม่น้องเอมิลี่ แม่น้องเอมิลี่ก็พยายามปั่นอยู่เนาะ บ่ค่อยมีเวลาจ้าพี่น้อง ทำงานนำ แต่ว่าก็พยายามพี่ยามน้องทุกผู้ทุกคนละจ้า ที่เข้ามาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ แม่น้องเอมิลี่อ่านตลอดจ้าทุกคอมเมนต์ ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า